ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแฮ็กบ่าวดอยครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ FC และท่านผู้ติดตามที่น่ารักทุกๆท่านครับผม กับผมแฮ็กบ่าวดอยมีสินค้าใหม่มานำเสนอ จะสวยสดงดงามขนาดไหนเชิญรับชมได้เลยครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ร้านเจริญยนต์การเกษตรนะครับ สินค้ารถไถมือสองราคาถูกครับ นี้มีเข้ามาใหม่3เครื่องนะครับนี่ ยังไม่ได้ติดสติ๊กเกอร์นะครับ ZT 110ครับ ใครอยากได้ก็ ด่วนๆเลยครับ มีเข้ามาใหม่3เครื่องนะครับเนี่ย ก็เหลือเก็บรายละเอียดติดสติ๊กเกอร์เนาะนี่สวยๆแบบนี้เลยครับนี่ สวยมากครับ ก็จะมีอีกนี้อีก1เครื่องครับ อันนี้สเปคเดียวกันเลยครับ110ครับนี่สวยๆครับ ไอไม่ดันพร้อมใช้ครับ มีราคาให้พร้อมครับนี่ ดูครับ ZT ครับ110ครับ ไฟ LED ครับสวยๆเลยครับนี่ เพื่อนๆพี่ๆ FC คงอยากทราบราคานะครับ ว่าราคาเท่าไหร่นะครับนี่จะอยู่ที่ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ครับนี่อยู่ที่ 30,000นะครับนี่ สวยๆใช้ผ่านการใช้งานไม่เยอะครับนี่ไม่ได้ช้ำครับ นี่ ดูครับ สวยมากครับนี่ ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับใครมาทีหลังนี่ ไม่แน่ใจว่าจะทันหรือเปล่านะครับเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยครับนี่เมื่อวานนี้เนาะผมก็มารีวิวให้พี่ๆ FC ได้ รับชมนะครับดูข้างหลังครับ สำหรับใคร ที่ยังไม่ได้ติดตามเนาะฝากกดติดตามไว้เลยครับกดกระดิ่งไว้เนาะ เพื่อจะได้เห็น รถไถสวยๆเนาะ ก็จะได้มาซื้อทันไงครับนี่ประมาณนี้ครับโอ้ข้างหลังสวยมากครับดูครับ ให้ทำอะไรเยอะครับนี่ก็ ทำความสะอาดเล็กๆน้อยๆครับนี่ รถสวยอยู่แล้วครับ ใช้งานไม่เยอะเนาะดูข้างหลังครับโอ้ นี่ เลี่ยมเลยครับสภาพนางฟ้าเลยครับนี่ 30,000 บาทนะครับมี3เครื่องให้เลือกครับ นี่หน้าร้านเลยครับ ส่วนเบอร์โทรและที่อยู่ท้ายคลิปนะครับผมมีให้ทุกคลิปครับนี่ สวยเหมือนกันหมดครับ3เครื่องนี้ครับนี่ โอ้โห สวยมากครับ นี่จะเป็น ET นะครับนี่ จะมีอยู่ประมาณ3รุ่นครับ ET ก็จะมีอยู่8แรง9แรงครึ่ง11แรงครับ ราคาจะต่างกันไปนะครับใครชอบกี่แรงครับ8แรงจะอยู่ที่ 14,000นะครับเนี่ย โซนนี้นะครับ ส่วน9แรงครึ่งจะอยู่ที่ 17,500ครับ ส่วน11แรง 22,000ครับนี่ก็จะมี TF 115เนาะยันมาใครอยากได้ครับ 22,000ครับนี่ เข้าไปยากหน่อยครับนี่ 22,000 บาทนะครับนี่ ไม่ไอไม่ดันพร้อมใช้ครับส่วนโน่นน้องสุด 8.5 10,000 บาทนะครับนี่ สวยๆครับสวยมากครับนี่ ก็ยังอยู่นะครับนี่ใครชอบ ET ก็ มาจัดได้ครับ หรือว่าจะเป็น RT หรือ ZT ครับ ส่วนยันมาก็มีให้เลือกเหมือนกันครับประมาณ 5-6 เครื่องนะครับนี่ เดี๋ยวผมดูเลยสวยมากครับนี่ นี่ อันนี้เป็น ฝาเหล็กเนาะ นี่ เดี๋ยวดูตัวนี้กันครับ นี่ก็ฝาเหล็กเหมือนกันครับ นี่ฝาเหล็กครับนี่ ZT ฝาเหล็กนะครับ110ครับ สวยแล้วครับโอ้ สวยมากครับ ต่อมาจะเป็น120ครับ มีพี่ FC คอมเมนต์เข้ามาอยู่ครับว่าอยากได้120เนาะ120มีให้เลือกเยอะครับ 3-4 เครื่องครับนี่120จะอยู่ที่ 27,000ครับนี่สภาพประมาณนี้นะครับนี่ น้องๆนางฟ้าครับนี่ ตัวนี้เลยครับ สีแดงนะครับนี่ไม่ใช่สีส้มนะครับนี่ อีกตัวโน้นครับนี่ สวยมากครับ 27,000 บาทนะครับ ส่วนโน้นจะเป็น RT 115ครับผมเดินไปไงครับนี่ ผมพาไปดูครับ จะได้ดูแบบละเอียดหน่อยครับเดินยากหน่อยครับนี่ ถ้าสั่นก็ขออภัยพี่ FC ด้วยนะครับนี่ เพื่อพี่ FC ครับจะได้เห็นชัดๆใกล้ๆเนาะ นี่ RT ครับ155ครับ 37,000 บาทนะครับเนี่ย นี่ ไอไม่ดันพร้อมใช้งานปกติทุกอย่างครับมีหนึ่งเครื่องนะครับ RT ครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับส่วนที่ว่า 10,000 บาทถ้วนจะเป็นตัวนี้ครับ TF 85 LM ครับนี่ 10,000 บาทถ้วนครับ ส่วนต่อมา140ครับมีให้เลือกเยอะครับสำหรับพี่คนไหนที่อยากได้140ครับ 33,000 บาทนะครับนี่ สภาพประมาณนี้นะครับ สวยมากครับนี่ประมาณนี้ครับ140ครับมี2เครื่องนะครับ ส่วนที่ว่า125ครับ นี่ ประมาณนี้ครับ 29,000ครับนี่ ไอไม่ดันพร้อมใช้มันปกติครับนี่ ผมมีราคาให้ทุกเครื่องทุกคันนะครับนี่ บอกราคาทุกคันอยู่แล้วครับ เอาแบบว่ารีวิวนี่ พร้อมจะซื้อก็มาดูที่ร้านได้ครับ เอาแบบตัดสินใจได้เลยครับรีวิวแบบละเอียดหน่อยครับนี่ RT 140ครับ140นั่นแหละครับนี่ 33,000ครับนี่ ก็จะฝุ่นๆเยอะหน่อยนะครับนี่ แต่เช็ดออกนี่โอ้โหรับรองว่า สวยมากครับ ถ้าใครอยากได้ ZT 155จะมีอยู่2เครื่องนะครับนี่ ZT 155ครับ
แสดงว่าน้ำมันเครื่องไม่ได้ถ่าย
38,000 บาทครับนี่ สวยมากครับนี่ ผมจะเดินไปไงครับเดี๋ยวผมถอยไปก่อนครับ 38,000นะครับนี่ ZT ครับ ZT จะมีอยู่5เครื่องนะครับในร้านครับ ก็จะมี110อยู่3ครับ ZT 155จะมีอยู่2ครับเป็น5เครื่องครับ 38,000ครับสวยๆครับ มาก่อนได้ก่อนครับได้เลือกได้ชมครับ ส่วน160ยันมาครับมีเครื่องหนึ่งครับเครื่องเดียวครับ มีให้เลือก มีเข้ามา1เครื่องครับ นี่สวยๆสติ๊กเกอร์ยังไม่ได้ติดครับนี่เหลือติดสติ๊กเกอร์ก็เรียบร้อยครับ แต่พร้อมใช้งานแน่นอนครับนี่เช็คระบบเรียบร้อยครับ 45,000 บาทนะครับ160 45,000 บาทนะครับนี่ ส่วนต่อมาจะเป็น150ครับยันมาครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแต่งนะครับนี่ใครชอบรถไถแต่งครับ150ครับ150เดี๋ยวผม40,000ถ้วนครับ DI ครับนี่40,000ถ้วนนะครับนี่ตัวนี้ตัวแต่งครับนี่ใครชอบแรงๆครับ มาจัดไปใช้งานได้เลยครับนี่ ตัวนี้จะเป็น TF 150เหมือนกันครับตัวนี้จะ สภาพเดิมๆเนาะไม่ค่อยได้ทำอะไรครับ เดิมๆใครชอบเดิมก็มีให้เลือกครับ150ครับ40,000ถ้วนเหมือนกันครับ ส่วนตัวนี้ตัวแต่งครับใครชอบรถไถแรงก็ เอาไปใช้งานได้ครับขึ้นเขาขึ้นดอยนี่ไม่ต้องเป็นห่วงครับแรงแน่นอนครับนี่ สำหรับ PPFC ที่ว่าใช้งานหนักๆครับนี่ ให้นำเอาไปใช้นะครับโอ้โหแรงแน่นอนครับ ส่วนรถเครื่องรถไถก็จะมีประมาณนี้เนาะประมาณ 20-30 เครื่องครับให้เลือกครับ ส่วนตัวที่ว่าเข้าใหม่นะครับตัวนี้ครับนี่ สวยมากครับนี่ เหลือติดสติ๊กเกอร์นะครับ 30,000 บาทนะครับตัวนี้30,000ครับมาก่อนได้ก่อนครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนที่ว่าหน้าร้านครับจะมีอยู่5ชุดนะครับเนี่ย นี่5ชุดครับ ชุดนี้จะเป็น RT 100ครับนี่ สวยๆครับ RT 100จะอยู่ที่ 24,000 บาทนะครับ ส่วนโครง 28,000นะครับนี่ไอไม่ดันพร้อมใช้งานปกติครับสวยมากครับนี่ ชุดแรกครับ 24,000ครับอันนี้ 28,000นะครับนี่โอ้สภาพสวยมากครับ น้องๆนางฟ้าเลยครับนี่ ต่อมาจะเป็น110ครับใครอยากได้110เนาะ RT 110จะอยู่ที่ 26,000 บาทนะครับ26,000 บาทนะครับ นี่สีสันครับสวยงามครับ 26,000 บาทนะครับ โครงนี่ 28,000นะครับนี่สวยๆครับ นี่ประมาณนี้ครับชุดที่3ครับจะเป็น RT 100เหมือนกันครับนี่ 24,000 บาทนะครับนี่โครงนี่ 28,000นะครับนี่ ส่วนที่ว่าพี่ๆ FC ที่ คอมเมนต์เข้ามาว่าอยากตามหาคลัตช์คู่เนาะ ทางร้านยังไม่มีนะครับเพราะว่าส่วนน้อยที่จะเล่นครับคลัตช์คู่ครับจะมีแบบนี้เลยครับ คลัตช์คู่ยังไม่มีเข้ามานะครับเดี๋ยวถ้ามีเข้ามายังไงเดี๋ยวผมรีวิวรีบรีวิวให้ชมเนาะ แต่ช่วงนี้นี่รอก่อนครับยังไม่มีเข้ามาครับ นี่ต่อมาจะเป็นตัวนี้แหละครับตัวใหญ่ครับ RT 140ครับ 33,000 บาทนะครับ โครง 28,000ครับนี่ มีตั้งแต่แรง น้อยๆถึงแรงแรงแรงจัดเลยครับนี่140ครับ ถ้าใครอยากได้155ขึ้นโครงนี่ก็ได้เหมือนกันครับ แต่ส่วนมากนี่เนาะส่วนน้อยเนาะที่จะว่ามาซื้อเนาะ 28,000ครับนี่ประมาณนี้ครับ ส่วนนี้จะเป็น แบบใช้งานไม่หนักไม่เค้นมากครับ นี่14,000ครับ ET ครับก็ไปได้เหมือนกันครับ ไปได้ทุกที่เหมือนกันครับ แต่ว่าต้องเนาะ ความสวยความงามก็เนาะ ก็ไม่เหมือนรุ่นใหม่แล้วครับก็สวยแบบคนละแบบครับ ส่วนโครงนี่20,000นะครับนี่ราคาจะซอฟๆลงมาอีกครับนี่20,000 บาทครับ โครงนี่ NC 131ครับ สวยไหมครับโอ้โห สนิมไม่มีเลยนะครับนี่เก็บรายละเอียดสวยมากครับนี่20,000 บาทครับสติกเกอร์ครบครับ ตัวนี้80นะครับติดเครื่องครับ80ครับ 14,000ครับตัวนี้20,000ครับ140ก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็100นี่ชุดนี้ประมาณนี้ครับสวยมากครับ นี่ RT 100ครับนี่ ตัวนี้จะเป็น R ตัวรุ่นใหม่ครับหัวฉีดโตครับ RT 100ครับแนะนำเลยครับเอาตัวนี้ไปใช้ครับสวยมากครับ นี่ สินค้าในร้านก็จะมีประมาณนี้แล้วเนาะนี่ผมรีวิวให้คร่าวๆเนาะ ถ้ามีรถไถเข้ามาใหม่ยังไงหรือยังไงดีเดี๋ยวผมมารีวิวให้ชมเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูเบอร์โทรครับ
นึกว่าเขาเหลือให้เต็มนะ
นี่ส่วนเบอร์โทรและที่อยู่ครับนี่ ติดต่อตามเบอร์โทรนี้ได้เลยครับใครสนใจรถไถยี่ห้อไหนกี่แรง ก็เบอร์โทรประมาณนี้ครับนี่ใครสนใจเครื่องไหนครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ หรือว่า ใครอยากให้ผม สตาร์ทเครื่องหรือฟังเครื่องไหนเป็นพิเศษเนาะ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับเดี๋ยวผมแฮกบ่าวดอยรีวิวให้เนาะ แต่คลิปนี้นี่ไม่ได้สตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับต้องรอคลิปหน้าครับ นี่เนาะประมาณเนาะส่วนคลิปนี้ประมาณนี้นะครับฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้ารถสวยๆแฮกบ่าวดอยครับผม สวัสดีครับ